ถ่ายให้ดูใหม่เลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เมื่อกี้ยายยายพินโดนอันนี้ไป นี่จ้ะ สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินจะพามาดูใบโชคเก้าชั้นที่มันเป็นตะกันโดนน้ำขาวๆแบบนี้นะ
เมื่อกี้หนูไปโรงเรียนวันนี้หนูไปโรงเรียนหนูเจอแมลงที่มันตัวที่มันเป็นออสลอตเตอร์ยักษ์แล้วมันม้วนได้อะ
เนี่ย แล้วทำไมไม่จับมาให้ป้า
เพราะหนูกลับมาดูตอนบ่ายอีกทีนึงมีคนเหยียบไปแล้ว หนูจำเปลือกมันได้เปลือกมันสลับสีน้ำตาลกับดำ
จ้ะเนี่ยนะเห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ยใบที่มันเป็นตะกันขาวๆตอนแรกยายพินไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคลิปเนาะอันนี้มันมีหลายๆคนถามมายายพินก็เลยเอออะ เพื่อเพื่อให้เป็นเป็นแนวทางเนาะอันนี้ยายพินถามเขามาแล้วนะ ว่าโชคไม่ได้แต่โชคเก้าชั้นนะไม้ตัวอื่นก็เหมือนกันจะเป็นบอนสีเป็นอะไรก็ช่างค่ะจ้ะ ใช้ตัวนี้เลยจ้ะเนี่ย ไม้ที่เป็นตะกันน้ำน้ำที่จะฆ่าผินปูนนะจ๊ะ ออยที่ทาผิวเด็กกะจ้ะ
อยากให้แม่ป้อน
ใช้ได้จ้ะใช้ได้เดี๋ยวเห็นไหม อันไหนที่ยังไม่ทามันจะเป็นตะกันน้ำขาวๆคราบขาวๆและจะทำให้ไม้ไม่โตนะจ๊ะ
ถามเธอว่าเธอจะเอารถกระดาษเด็กแผ่นหนึ่ง
อันไหน ถ้าใช้ถ้าเกิดเป็นคราบตะกันน้ำเกาะๆเนี่ยต้นไม้จะไม่โตจ้ะ
เดี๋ยวกล่องไม่
และสีจะไม่สดใสนะ ทีนี้ ยายพินได้ไปถามเขาตอนนี้ว่าเขาเอาไม้มาประกวดทำไมไม้เขาสีใสทุกใบเลยสีไม่หมองเขาก็เลยบอกว่ามันจะมีสเปรย์บาง ใช้สเปรย์ฉีดอะจ้ะให้ใบสวยๆได้แต่นี้สเปรย์มันจะมีราคาแพงชาวบ้านอย่างเราที่วัยรุ่นทุนน้อยอะ อย่างเพื่อนๆวัยรุ่นทุนน้อยอย่างอย่างยายพินเนี่ยเขาเรียกวัยรุ่นอายุเหลือน้อยเนี่ย ใช้ตัวนี้ได้จ้ะใช้ออยนี้ได้เลยจ้ะ ใช้ออยทาจ้ะ เสร็จแล้วเห็นไหม พอเราเช็ดเสร็จแล้วจากคราบตะกันตะกันเนี่ยเดี๋ยวเขาก็หายจ้ะ คราบน้ำมันเนี่ยมันก็จะซึมระเหยไปเองในอากาศจ้ะ มันจะจะจะหายไปเองในอากาศใบก็จะสดใสแบบนี้จ้ะ เห็นไหม เห็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋า
ใส่ชุดนี้แหละน้องมินอ่ะเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วเอามาเตอร์
ทิ้งอันนี้ก่อนนะ แล้วเสร็จแล้วพอมันยังเยิ้มอยู่ใช่ไหม
พี่ดาวเป็นครูเหรอ พี่ดาวเหรอพี่ดาวเป็นครูเหรอ
พี่ดาวไม่ได้เป็นครูลูกพี่ดาวทำงาน ข้าราชการ ข้าราชการเขาจะใส่ชุดนี้กัน
อืมแม่ฉันเป็น
แต่พวกคุณครูบางคนเขาก็ไม่ได้เป็นราชการ
ใช่แล้วพี่ดาวเป็นราชการไหม
เห็นไหม
ใช่ค่ะพี่ดาวเป็นข้าราชการค่ะ
สวยงามไหมจ๊ะ
ใช่แต่ว่าพ่อฉันไม่ได้เป็นเพราะว่าเพราะว่าพ่อฉันแก่กว่าแม่
วาย โชคเก้าชั้นน่ะตอนที่ว่ายังไม่โดนแดดที่ยายพินได้มาทีแรกๆเลยไอ้น้องโอเขาเลี้ยงไว้ในร่มนะแสงมันไม่ได้มันจะเป็นสีอย่างนี้นะพอเราเอามาตากแดดปุ๊บมันจะเป็นสีนี้เลยจ้ะ เห็นไหม จะเป็นสีนี้เลยนะสีจากขาวจะเป็นชมพูชมพูเป็นม่วงเลยจ้ะ
แทนที่จะใช้กรรไกรมา ใช้เบสบรรทัด เอาก็บรรทัดมันจะตรงกว่ากันไกลมันไม่ตรงแล้วนี่ คือจะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ ทำไม
สวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะ
แต่ว่า
และดินที่ปลูกใช้อะไรก็แค่กาบมะพร้าวกับดินผสมใบกำปูนิดหน่อยกาบมะพร้าวน่าจะห้าหกส่วนแหละครึ่งต่อครึ่งเลยจากกับใบกำปูอ่ะ
ก็ได้
เห็นไหม ถ้ายิ่งดินยิ่งโป่งยิ่งดีอ่ะรดน้ำแล้วเทกรกลงมาเทราดน้ำให้มันร่วงไปเลยอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนี้แหละ
จะยิ่งสวยจ้ะ
ว่ามันไม่ใช่กระดาษแข็งก็ได้
ถ้าน้ำขังและรากเขาไม่ค่อยเดินจ้ะ
ฉันเคยลองอมครั้งหนึ่งอ่ะอันหนึ่ง นี่จะเอาด้านแหลมเป็นหัวหรือ
ไม่ใช่แต่โชคเก้าชั้นนะไม้อื่นก็ใช้ได้จ้ะ
ด้านมีลาย
มีคนทักมาถามยายพินบ่อยๆว่าตะกันน้ำแก้ได้ยังไง
มีลายเป็นหัว
เห็นไหม สวยงามไหมจ๊ะ เช็ดต้นนี้ก่อนต้นนี้เช็ดไปแล้วรอบหนึ่ง
พับตูดฉันได้แล้ว นี่ฉันพับตูดได้แล้ว
อันนี้ยายพินก็อยากจะมาแบ่งปันให้ เด็กๆรุ่นใหม่ที่หัดเลี้ยงอะจ้ะเพราะว่าอย่างสวนใหญ่ๆยายพินก็เขาจะมีสเปรย์แล้วจ้ะจะมีสเปรย์จะมีอะไร เห็นไหมสวยงามไหมจ๊ะ
มันไม่ตรงอ่ะ
นี่จ้ะ
ไม่ตรงเลยโคตรไม่ตรงเลยนะ ก็ได้ฉันไม่เป็น ฉัน
หลายๆคนอาจจะยังถามด้วยว่าเดี๋ยวนี้ยายพินทำไมไม่ค่อยทำคลิปนั่นเลยยายพินไปหากินทางไหนยายพินก็ยังปลูกต้นไม้ขายอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ให้ฉันหน่อย
ยังปลูกต้นไม้ขายยัง ยังขายต้นไม้อยู่เหมือนเดิมจ้ะ
เอาด้านนี้เป็นหัวแล้วด้านนี้บอก
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพินด้วยนะจ๊ะ
โย่ คือเด็กวัดแข็งเหมือนกับเด็กกระเด็กวัด
อ่ามาอึ๊บเรียบร้อยจ้ะ
รู้ไหมอันนี้เพลงที่ฉันร้อง
บ๊ายบายจ้ะโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะจ๊ะ
ฉันร้องไปแล้วฉันร้อง
นี่ก็เป็นการแบ่งปันกันเนาะ
ฉันร้องเพลงที่มันไม่มีคำหยาบจ้า ใช่ ไม่ใช่จะร้อง
นี่จ้ะ
ตามเดี๋ยวแกกันได้ ไอ้ฉันก็มาพับตรงนี้และฉันก็เคยฟังกับแม่ฉัน
เห็นไหม สวยจริงนะจ๊ะแบบเนี้ย
เพลงอันนั้นฉันร้อง